สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟเมืองเอกนะครับวันนี้ผมจะมาออกรอบจะตีให้ดูกันทุกๆช็อตเลยว่าตีสกอร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะมาดูการวางแผนกันว่าหลุมไหนควรสู้หลุมไหนควรวางรับรองดูคลิปนี้จบได้ความรู้กลับไปแน่นอนไป
เมียจ้าโปรดฟัง อยากจะขอไปเจอเพื่อนหน่อย พี่ทำไมได้เจอเพื่อนบ่อย เมียจ้าโปรดฟัง อยากจะขอตังค์สัก20,000ให้เพื่อนพี่อิจฉาตาตื่น
สวัสดีครับผมโปรภูมิครับวันนี้ขอพาเพื่อนๆมาที่สนามกอล์ฟเมืองเอกนะฮะสนามคุณภาพดีใจกลางรังสิตนะฮะที่นี่บริการดีมากบริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์ เอาไปดูกอล์ฟกันฮะหลุมนี้หลุมหนึ่งพาร์ 4ระยะ370หลาหมุดโปรนะฮะช็อตแรกได้ไปโดนค่อนข้างดีฮะแต่ลูกไปทางซ้ายของแฟร์เวย์เล็กน้อยถือว่าเป็นหลุมออกตัวที่น่ารักฮะแฟร์เวย์กว้างไม่ได้ยาวสักเท่าไหร่ถือว่าเป็นหลุมที่วอร์มได้ดีเลยทีเดียวช็อต2เหลือระยะ loft 58 องศาครับตี3/5ของสวิงระยะ80หลาลูกนี้ตี contact บอลค่อนข้างดีฮะลูกตกข้างธงแต่ว่ากรีนแข็งก็เลยลูกก็เลยวิ่งข้ามกรีนไปนิดนึงประเมินจากลายคร่าวๆแล้วชิปไม่น่ารอดฮะก็เลยหยิบพัตเตอร์ขึ้นมากะว่าพัตจากนอกกรีนแต่ลูกนี้โดนหญ้าสกัดดาวลูกฮะคนจะเกิดก็ไม่ได้เกิดลูกแถออกซ้ายไปตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเลยก็เลยตกลายไปอย่างน่าเสียดาย เข้ามาระยะ tap in นอกวงกิฟฮะลูกนี้ก็ลายตรงๆไม่มีอะไร save par ไปได้หลุมแรกออกตัวสตาร์ทด้วยพาร์ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียว ไปกันต่อนะฮะที่หลุม2สยองใจหลุมนี้มีน้ำขวางที่270หลาก็เลยเลือกหยิบแฟร์เวย์ซึ่งสามารถวางได้ที่260หลาครับลูกนี้เกี่ยวซ้ายเล็กน้อยไปอยู่ขอบน้ำเลยเหลือระยะถึงธง157หลาครับแต่ผมบวกขึ้นเนินไปด้วยอีกนิดหน่อยก็ตีสัก160หลาในมือเป็นเหล็ก9ตีเต็มวงเลยฮะกะให้ลูกโด่งแล้วก็ตกหยุดก็ได้ตามสั่งจริงๆฮะ เข้ามาพัตเบอร์ดี้ฮะในระยะประมาณ10หลาทางขึ้นนะฮะเวลาพัตทางขึ้นผมจะ backstroke ให้เยอะแล้วก็ follow through ให้น้อยนะฮะเพื่อให้ลูกมี speed ในการวิ่งขึ้นไปลูกนี้ถือว่าพัตออกไปไม่ดีฮะตกทั้งลายน้ำหนักก็ไม่ได้ก็เลย ได้แค่พาร์ไปครับหลุมนี้ อยากฝากถึงน้องๆเยาวชนนะฮะอย่าพยายามรีบจบแบบโปรนะอันนี้โปรถ่ายคอนเทนต์นะครับก็เลยต้องรีบจบรีบไปต่อนะกวนหลังเขาก็ไล่อยู่นะครับ เก็บพาร์ไปได้ครับไม่มีปัญหา ไปกันต่อที่หลุม3ครับผม หลุมนี้เป็นพา5สั้นนะครับระยะ508หลา แฟร์เวย์ถือว่ากว้างพอสมควรเลยฮะสามารถตี driver ใส่เต็มๆได้เลย ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเจอช็อตประมาณนี้ผมแนะนำให้ปักทีสูงขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วก็ตีเสยลูกขึ้นไปนะครับให้ลูกขึ้นไปกลางอากาศได้นานแล้วก็จะได้ระยะทางที่เพิ่มมากขึ้นครับ ช็อตนี้ถือว่าตีโดนเต็มมากฮะไปดูกันว่าจะเหลือระยะเท่าไหร่ เอาละฮะเช็คระยะสุดที่เหลืออยู่ที่190หลาแต่ว่าธงมันดันปักอยู่ติดกับบ่อทรายฮะหลุมนี้เลยเล็งเข้าธงไม่ได้เพราะว่าระยะ190หลาผมตีเหล็ก6ฮะมันไม่สามารถตีตกแล้วก็หยุดได้ก็เลยต้องแปะไปด้านขวาของกรีนไว้ก่อนแล้วลุ้นชิปเอา โอเคฮะเข้ามาชิปด้านขวากรีนระยะประมาณ30หลาถึงธงเป็นทางลงเนินฮะหลุมนี้กรีนแข็งมากฮะพยายามสอดเข้าไปแล้วแต่ว่าก็ยังเอาไม่อยู่ฮะตกอย่างใจเลยแต่ว่าลูกก็วิ่งเลยธงไปนิดหน่อย เวจที่ผมใช้ก็จะเป็น loft 58 นะครับของ PRGR นี่เป็น Force Premium จากญี่ปุ่นเลยนะฮะเข้ามาพัตเบอร์ดี้ระยะประมาณ 39 นะฮะลายซ้ายปากเวลาพัตลายซ้ายนะครับแนะนำให้โฟกัสเข้าไปที่ลายแล้วก็ส่งพัตเตอร์ไปที่ลายอย่างเดียวไม่ต้องมองเต็มหลุมนะฮะจะเพิ่มโอกาสในการพัตให้ตรงมากยิ่งขึ้นฮะหลุมนี้ก็เก็บเบอร์ดี้ไปได้ ไปกันต่อที่หลุม 4 นะครับผมพา 4 ระยะ 450 หลายืนอยู่ tee off หมุดโปรฮะหลุมนี้บังคับให้ต้องตี draw เข้าไปนะครับก็ตีได้ตามสั่งโดนเต็มหน้าไม้มากๆฮะหลุมนี้เป็นคิดว่าเป็นช็อตที่โดนดีที่สุดของวันละเข้ามาเหลือระยะ112 หลาครับใช้เวท54กะตี3/4ของสวิงเล็งธงไปแต่ลูกนี้บังเอิญว่าตอนจังหวะสวิงเหมือนตีเกี่ยวๆนิดนึงนะครับดูจากสวิงแล้วขึ้นแบนมากเลยก็เลยเข้าไป on ทางซ้ายของธง โอเคครับเหลือระยะพัตเบอร์ดี้ประมาณ19นะฮะลูกนี้ก็มีลายซ้ายประมาณ1วงกิฟเหมือนเดิมฮะพยายามมองไปที่ลายแล้วก็ส่งหน้าพัตเตอร์ไปที่ลายอย่างเดียวไม่ต้องสนใจหลุมเลยฮะเดี๋ยวหน้าที่เลี้ยวเป็นหน้าที่ของ slope เอง ปล่อยดีลายถูกน้ำหนักใช่ฮะลูกนี้ก็เก็บเบอร์ดี้ที่2ไปได้ตอนนี้สกอร์รวมอยู่ที่2 under par หลุม5พา5ครับระยะ512หลาลูกนี้ได้ออกขวาไปนะแคดดี้โฟทั้งสนามเลยฮะและนี่คือโชคร้ายของคนมีบัตรโปรฮะเพราะมันจะอายคูณ10เลยเดินไปถึงลูกก็ไม่ได้แย่นะฮะเหลือระยะ230หลาตีเข้าธงได้เลยลูกนี้ตรงธงเป๊ะแต่ลูกวิ่งเลยกรีนไปนิดหน่อยเข้ามาชิประยะประมาณ20หลาลูกเท้าซ้ายต่ำกว่าเท้าขวานะครับลูกนี้ก็ต้องพยายามสวิงให้ตาม slope เทน้ำหนักไปตาม slope นะครับใครอยากมีลูกสั้นดีๆแบบนี้นะฮะติดต่อที่ MY SWING GOLF CENTER มาได้เลยนะครับผมฮันแน่ เก็บเบอร์ดี้ที่3ของวันไปได้นะครับผมที่หลุม5พา5และก้าวสู่หลุม6พา3นะครับระยะ202หลาที่สกอร์3 under par ส่องกล้องไปที่ธงเรียบร้อยฮะ204หลาทวนลมนะในมือเป็นเหล็ก5ลูกนี้ตีหงายตัวมากเลยฮะลูกแหกขวาไปแบบว่าสุดลูกหูลูกตาเลยช็อตนี้เล่นค่อนข้างยากฮะเพราะต้องข้ามทรายแล้วก็ธงเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากทรายเท่าไหร่พยายามปั่นสูงเข้าไปแล้วแต่ว่าจุดตกมันลึกไปนิดนึงฮะลูกเลยวิ่งกระดอนไปหลังกรีน เข้ามาลุ้นพาในระยะที่ไม่ค่อยได้ลุ้นฮะลายมีขวาแล้วก็มีซ้ายปลายก็เลยกะให้ตรงไปแต่ลูกนี้ หลุดขวาไปอย่างน่าเสียดายฮะ ก็เป็นโบกี้แรกของวันไปครับผม เข้าสู่หลุม 7 พา 4 ระยะ 438 หลาฮะ หลุมนี้เป็นหลุมที่ dogleg ขวาเล็กน้อย ลูกนี้ได้ดีฮะ ลูกผ่ากลางแฟร์เวย์ไปเลย เข้ามา approach shot 2ฮะที่ระยะ 140 หลาในมือเป็น pitching wedge ฮะ ลูกนี้ตีไปก็ถือว่าโดนค่อนข้างดีนะฮะ แต่ลูกสั้นไป 15 หลานะครับ จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันสั้นขนาดนั้นได้ยังไงฮะ ลูกนี้ผมเล่น bump นะครับ ด้วยการปิดหน้าไม้เอาลูกไว้ขวาให้ลูกตกนอกกรีนแล้วก็วิ่งเข้าไประยะก็ประมาณขอบวงกิฟฮะ save พาร์ไปได้ในหลุมนี้ฮะ อากาศวันนี้ถือว่าดีฮะ ไม่ได้ร้อนมากมายอะไรกำลังเล่นกอล์ฟสบายๆชิลๆเลย เข้าสู่หลุม 8 พา 3 ระยะ 225 หลาฮะ ลูกนี้ก่อนตีฮะใจมันพะวงอยู่กับไอ้หลุมพา 3 ก่อนที่แหก ภาพมันติดตาลูกนี้แหกอีกแล้วฮะ ออกขวาไปนู่นเลยพลาดกรีนไป 70 หลาครับผู้ชม เรื่องนี้สำคัญมากเลยฮะ ต้องเคลียร์ภาพที่มันไม่ดีออกจากหัวให้ได้ก่อนเล่นทุกครั้งนะครับ ต้องมาไล่เคาะออกจากป่าฮะระยะ 70 หลาเล่นเหมือนหลุมเมื่อกี้นะฮะลูกไว้ขวาปิดหน้าไม้แล้วก็ bump ด้องด้องด้องขึ้นไปโอเค ดีว่าลูกนี้เข้าไป on green ได้ระยะประมาณ คันธงครึ่งสองคันธงประมาณเนี้ยฮะ แล้วก็พัตต์สั้นไปลูกนี้ออกโบกี้อีกแล้ว เหลือแค่1 under par ครับผม ก็ออกโบกี้ไปครับ แล้วก็มาถึงหลุมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ หลุม 9 พา 4 ระยะ 410 หลาครับ หลุมนี้ผมตีแฟร์เวย์3ไปนะครับ เพราะว่าแฟร์เวย์ค่อนข้างแคบเลยทีเดียว กะเน้นเอาทิศทาง control ครับ
อีกแล้วครับ
แล้วก็ทำได้ดีนะครับ
GRGR RS รุ่นใหม่ล่าสุด โคตรดี
เหลือระยะอีกประมาณ 140 หลาครับ ใช้ pitching wedge หลุมนี้มีปัญหาอีกแล้วฮะ ขึ้นแฟดแล้วก็ตีเกี่ยวซ้ายอีกแล้ว ดีว่าลูกไปหยุดอยู่ที่ขอบกรีนได้ฮะ เหลือระยะอีกประมาณ 15 หลา ช็อตนี้เป็นพัตต์ลงเนินฮะ ลูกนี้ติดพัตต์กระแทกไปนิดนึงฮะ ลูกเลยธงไปประมาณเกือบครึ่งคันธงเลยนะครับ ลูกเนี้ย ยังมีการบ้านนะ ต้องมาพัตต์พา ลายซ้ายขึ้นเนินนิดหน่อยฮะ ดีว่าลูกนี้ก็ ยังเก็บพาร์ไปได้ครับ จบรอบแรกที่สกอร์1 under par ครับผม
จบกันไปนะครับ 9 หลุมก็ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้กันนะครับ ว่า แต่ละช็อตวิธีคิดของผมเป็นยังไง ก็ลองไปจูนปรับใช้กันดูนะครับ ครั้งหน้าจะไปกันที่ไหนก็ เดี๋ยวติดตามชม Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับผม
เมียจ้าโปรดฟัง อยากจะขอไปเจอเพื่อนหน่อย พี่ทำไมได้เจอเพื่อนบ่อยเมียจ้าโปรดฟัง อยากจะขอตั้งสัก20,000ให้เพื่อนพี่อิจฉาตาตื่น